โอ
คือถ้าเราหว่านอาหารเนี่ยน้ำจะเน่าไว
้
น้ำจะเน่าเร็วถ้าเราแขวนไว้งั้นเขาก็กินอยู่ตลอด
ลูกพันปลาครับอันนี้จับในบ่อ
เนี่ย ไม่ต้องใช้คนเยอะ เอาคน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับแล้ววันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับเรื่องราวของการเพาะพันธุ์เลี้ยงปลานะครับแล้วก็เรื่องของการขายพันธุ์ปลาต่างๆนะครับรวมถึงวิธีการเลี้ยงการดูแลนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอนะครับกับพ่อกบกันครับด้านในครับที่อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันครับไป ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับไปเราไปเจอพ่อกบกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชัย
ครับผมสวัสดี
ชัยเพื่อการเกษตร
ครับผม สวัสดีครับพ่อกบครับ
ครับ คือว่าช่องนี้เป็นช่อง
พ่อกบ
ที่นำพาเกษตรกรสู่ หนทางแห่งความมั่งมีเนาะนำชัยเนาะ
ครับใช่ครับก็พยายามสนับสนุนครับเกษตรกร
วันนี้ก็ รู้สึกดีใจนะที่มีโอกาสได้นำเสนอสิ่งดีๆให้กับเกษตรกร สำหรับ มาที่ฟาร์มข้าวใหญ่พันปลาของเราก็จะมี พันธุ์ปลาแล้วก็ มีการอบรมการเลี้ยงดูปลาอย่างที่มีคุณภาพรับรองว่าถ้าท่านเข้ามาแล้วจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
ครับ ครับ
คำว่าขาดทุนเนี่ยตัดไปนะคุณนำชัย
ต้องตัดออกไปใช่ไหมครับคำว่า
ตัดออกไปเลย ครับ
มีแต่รายได้เท่านั้น
มีแต่รายได้มีแต่กำไร
อืม
คือเลี้ยงแล้วถ้าภายใน7 วันนี้มีการสูญเสียเราทางฟาร์มรับผิดชอบ ยินดีชดใช้คืนให้ ไม่ว่าปลาที่ท่านนำไปจะสาเหตุจาก ประสบอุบัติเหตุหรือ ทำตกหล่นเสียหายภายใน7 วันทางฟาร์มเราจะช่วยดูแลเพื่อไม่ให้เกษตรกรทุกท่านพบกับ การขาดทุนนี้ถือว่าตัดทิ้งไปได้เลย
อื
เชิญเข้ามาเยี่ยมชมข้างในเนาะ
มครับ ครับ ก่อนอื่นพ่อแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับ
ก็ชื่อนายสมภพคุณความสุข จะทำอาชีพ เพาะพันธุ์ปลามาแล้ว34 ปี
34 ปี
34 ปีใช่
ในการทำพันธุ์ปลามาเนี่ยครับพ่อโอ้โห
ใช่ครับ ตอนนี้ก็อายุเข้าไปแล้ว57 ปี ก็อยู่ในวงการปลานี้มานาน เป็นเขาให้ฉายาเป็นประมงอาวุโสของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วล่ะ
โอ
<laughs> แก่มากแล้ว
้สุดยอดครับพ่อ
ถึง เกษตรกรเนี่ยถ้าเรารู้เส้นทางการ ประกอบอาชีพทำให้เป็นประโยชน์กับการเลี้ยงปลาเนี่ยถ้าเกษตรกรเนี่ยเลี้ยงปลาแล้วเอา นำ ขี้ปลาเนี่ยเศษอาหารที่เราให้ปลาแล้วเอาไปใช้ ในไร่นาของเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเลย
อืมครับ
ที่เกษตรกรที่ผ่านมานี่ที่จนเพราะว่าเอาเงินไปซื้อปุ๋ย
ครับ
แทนที่ขุดบ่อใน10 ไร่เนี่ยขุดบ่อ สัก2 ไร่เหมือนกับร.9 รัชกาลที่9ท่านพูดไว้อะเสร็จแล้วเอามูลของปลาเนี่ย ไปใส่นาข้าว การที่ชาวบ้านเอาไปใส่นาข้าวแล้วตายเนี่ยเพราะว่าส่วนมากชาวบ้านเนี่ยมักจะสูบให้น้ำเนี่ยไหลผ่านทีละนาทีละแปลงไป
อืมครับ
ความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ยมันมีน้ำหนัก
ครับ
มันจะตายอยู่แปลงที่หนึ่งแปลงที่สอง
อื
แทนที่จะวางท่อยาวไปแล้วก็ทยอยให้ทีละแปลงทีละแปลง
ม ปล่อยอ๋อ
น้ำดีเรามาใช้เลี้ยงปลา
ครับ
น้ำที่ทรงคุณค่าคือน้ำที่ว่าเราเลี้ยงแล้วน้ำเสียนั่นแหละ
ครับ
ที่มูลของขี้ปลาเนี่ยเราก็ไปใส่นาซะ
อันนี้คือเป็นปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่มันก็จะทำเป็นวัฏจักรเป็นวงกลม
อื มนะครับเป็นความรู้
เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยให้พ่อค้าคนกลางรวยเลย
ครับ
ใช่ไหมเราก็ผันมาเป็นเงิน
โอ้
เนื้อปลาเราก็เอาไปขาย
ครับ
พับใส่กระเป๋าเป็นเงินมันเป็นรายได้นะ
<laughs>
คุณนำชัยมันง่ายนี่แค่นี้เดียวเองเพียงแต่คนชาวบ้านเรา ไม่ชอบทำให้เป็นวงกลม
อืม
ถ้าทำให้เป็นวัฏจักรกินตั้งแต่รากจนถึงยอดเนี่ยคำว่าจนไม่มี นะ
ไปเดี๋ยวพ่อพาเยี่ยมชมด้านในครับ
เดี๋ยวไปดูข้างใน
นี่คือบ่อเพาะพันธุ์เลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวให้พ่อกบเนาะผม เรียกเป็นพ่อกบแล้วกันนะครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะ work นะเพราะว่าไอ้บทพระราชนิพนธ์ของร.5เนี่ย เป็นบทนี้ตอนนี้ประทับใจมากเลยที่ว่าถึงจะพระสาสุปานไหนถึงมีการเลิศฟ้าประเสริฐศรีถึงเก่งกาจฉลาดกล้าปัญญาดีถ้ามีคุณธรรมก็ตามคน
อืมครับ
คือเราต้องรักกันอยู่ด้วยกัน ผมจึงชอบเขียนก่อนถึงเขียนได้ว่ารักเพื่อนบ้านเสมอเหมือนตัวเรา
ครับ
คอยช่วยเหลือแบ่งเบาทุกร้อน
ครับ
ชีวิตเช่นยาวเป็นพันปีผูกมิตรไมตรีรู้จักให้แบ่งปันมาที่นี่คำว่าขาดทุนไม่มี น้ำหวานน้ำเย็นมีให้กินตลอดไม่ต้องซื้อ้
โอ
นอกจากท่านจะเดินเข้าร้านสะดวกซื้อท่านจะไม่ต้องจ่ายเงิน
<laughs>
อาเชิญเข้ามาดูปลาเลยครับ
ครับมาแล้วเราไปดูปลากันครับ
มีทุกอย่างนะแผงโซลาร์เซลล์พวกนี้ก็มีขาย
อ้าวนี่พ่อขายนะครับแผงโซลาร์เซลล์
ใช่ขาย แต่ก่อนผมเสียค่าไฟเดือนละ
นะครับ
17,000 18,000 ในนี้ค่าไฟ1,000
อืม
กว่าบาท
ก็คือเอาโซลาร์เซลล์มาจัดการเรื่องไฟฟ้า
ใช่ก็เลย ใช่เลยทำโซลาร์เซลล์ด้วย
อืม
ทั้งรับเจาะบาดาลด้วยติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ด้วย
โอ้ โหหลากหลายอาชีพครับกับพ่อกบ
ตอนนี้ก็มีพันธุ์ปลาหลากหลายปลาตะเพียนนะ
เอาไปดูนะครับ
ไม่รู้ว่าคุณนำชัยจะมาเลยไม่ได้เตรียมปลาเตรียมอะไรให้มาให้ดู
<laughs>
ก็มีทุกปลาครับไม่รับรองประกันรับประกันว่าแข็งแรงมากแหละ
โอ้
ปลาจะแข็งแรงมากรับประกัน
ดูครับ อ
คุณภาพของสินืค้า
ม
เลี้ยงง่ายโตไว
ลูกพันปลาตะเพียนนะครับ
ใช่ ผมถึงเขียนเป็นสโลแกนไว้อะมาขว้างใหญ่ได้พันป้ลาเอาไปเลี้ยงเกษตรพอเพียงเลี้ยงตัวได้ไม่ขัดสน
ปลาตะเพียนโอ โอ
ปลาโตไว้เลี้ยงง่ายไร้กังวลประสบผลยิ้มรื่นต่างชื่นใจ ถ้าอยากรู้เรื่องเลี้ยงปลาขอให้ถาม
<laughs>
อธิบายความให้รู้แจ้งแถลงไขประสบการณ์เรียนรู้ได้กับทุกวัยท่านพอใจผมยินดีเป็นพี่น้องกัน
โอ้สุดยอดครับคำขวัญครับ
<laughs> ฝากเข้ามาครับ เข้ามาเป็นพี่น้องกัน
โอ้
ก็มีทุกปลาครับ นี่คือรายการปลา เดี๋ยวเชิญคุณนำชัยมาถ่ายตรงนี้
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่ารายการพ่อที่พ่อกบขายนะครับมีปลาอะไรบ้าง
ก็มีปลาตะเพียนหอยขมปลานิล
อ่า
ปลานิลแปลงเพศ ปลาในปลานวลจันทร์ปลาจีนปลาจระเม็ดปลากระหัวปลาแรดปลาสร้อยปลาหมอเทศปลากดเหลืองปลากดคังปลาเทโพพิโคปลาสวายปลาบึกปลาช่อนปลาตองปลายปลาสลิด
อ่า ครับ
ปลาดุกบิ๊กอุยปลาดุกรัสเซีย
โอ้
ครับ
เกือบ20รายการนะครับเกือบ20ปลานะครับ
20 กว่า 20 กว่า
ที่พ่อเพาะพันธุ์ปลามานะครับบวกกับประสบการณ์อีก30 ปี
ครับ ครับ ครับ
นะครับในการเลี้ยง
ครับเชิญครับเชิญ
เดี๋ยวเราไปดูครับพันธุ์ปลามีอะไรบ้างนะครับ
เวลาน้อยมากนะ
<laughs>
อาหารที่ก่อน
อ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อกบกำลังเอาอาหารมาให้ปลา บรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ
อาหารที่ใช้เนี่ย ผมจะใช้ของบริษัท SPM เพราะว่า
โอ้
ของเขาจะมีจุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิสมีเอนไซม์มีกรดอะมิโนพวกนี้ น้ำจะไม่เน่าเหม็น
อืม ครับ
ปกติแล้วเข้ามาในฟาร์มเนี่ยแต่ก่อนใช้อาหารยี่ห้ออื่นเนี่ยไม่ระบุนะว่ายี่ห้อใดแต่เวลาใช้ไปแล้วมันมีกลิ่นเหม็นเร็ว
ครับ อืม
พวกนี้โอกาสที่จะมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเลย ปลาก็โตเลยกินอาหารแข็งแล้ว
โอ้นี่ครับให้อาหารแล้วนะครับ
อย่างนี้พวกปลาดุกครับ
อันนี้ขนาดประมาณตัวสัก กี่ตัวโลครับตัวละบาท
อันนี้ตัวละบาทครับพวกนี้ ครับ ก็ไซส์ใหญ่ครับ
บ่อซีเมนต์ครับ
ครับ
เลี้ยงขายพันธุ์ปลามาเราไปดูฝั่งนู้นนะครับตามพ่อกบไปนะครับ
ข้างล่าง
โอ้มีการเคาะครับ
ตรงนี้เป็นปลาทับทิม
โอ้
ทับทิมแปลงเพศ
มันแตกต่างยังไงครับพ่อที่ว่าบอกว่าแปลงเพศกับไม่แปลงเพศนะครับ
พวกนี้คือ มีฮอร์โมนสำหรับควบคุมไม่ให้ปลาเนี่ยออกลูก
อ๋อ
ถ้าปลาออกลูกมาเขาจะแย่งอาหารกันไม่สามารถควบคุมประชากรได้
ครับ
ทำให้ปลานี่โตช้า
ตัวเล็กว่างั้นแต่ว่า
ใช่ตัวเล็ก
ขยายลูกพันธุ์ปลาเนี่ยได้ไว
เวลาขายมันไม่เป็นรุ่น
อ๋อดูครับ
ส่วนมากจะไปทางถ้าเราไม่ควบคุมเรื่องความเป็นหมันเนี่ยให้เขาออกลูกเนี่ยประชากรแน่นเกินไปเนี่ย ก็จะไม่โต
อืม โอ้นะครับวันนี้
ครับเดี๋ยวเราไป
ได้ความรู้เยอะนะครับ
เจอครับเจอ
มาเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันครับ นี่ครับโอ้โหมีกังหันด้วยนะครับ เห็นไกลๆ โอ้
ตัวนี้เป็นปลาเทโพ
อันนี้ ปลาเทโพ
ที่ภาษาคนอีสานเขาเรียกปลาปึ่ง
ปลาปึงนะครับ
ที่เขาว่าปลาปึ่งแท้จะแต้ดำ ตัวนี้ก็
ขายตัวเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ยปัจจุบันเนี่ยครับ
ไซส์พวกนี้อยู่ที่ตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาทนะครับ
ความยาวก็ประมาณ6 นิ้ว 5 ถึง 6 นิ้ว
5 ถึง 6 นิ้ว ช่วงที่ขายดีๆเนี่ยช่วงไหนครับพ่อปลา
ก็ช่วงพฤษภา
พฤษภา
ครับ
ก็ช่วงปลายหน้าแล้งเนาะ
ใช่ครับ
ต้นฝนนะครับ
เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
นะครับมาดูเลยครับ
อันนี้พิกโค
พริกโค
เป็นลูกผสมระหว่างปลา สวายกับปลาเทโพ ตัวนี้ก็ราคาถูกมาหน่อย ตัวขนาดก็ประมาณตัวละ3 บาท
ตัวละ3 บาท
ตัวละ3 บาทความยาวก็อยู่ประมาณ 4 ถึง 5 นิ้ว
อันนี้เอาไปเลี้ยงกับบ่อตามปกติได้เลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับใช่ รับประกันไม่ชัวร์ไม่ขาย
โอ้ฝั่งนี้ก็มีครับมีหลายบ่อมากเลย บ่อกว้างสุดเท่าไหร่ครับพ่อที่อยู่ตรงนี้ครับ
ก็ เป็นไร่ครับ
เกือบเป็นไร่เลยนะครับ
ครับ
ที่นี่
ตรงนี้เป็นปลา
ดูรอบๆ มาที่นี่ครับเราจะเห็นนะฮะว่า ข้างบนนะครับมี กังหันลม <laughs> ใช้ไปทำอะไรครับพ่อกังหันลม
ทหารจะสูบน้ำขึ้นไปข้างบน
โอ
ใช้พลังงานศาสตร์พลังงานธรรมชาติอันนี้ไม่ลม
้ โอ้ต้องใช้ลมใช่ไหมครับตัวนี้
ปกติก็ใช้ลมครับ
โอ้
ตัวข้างล่างมันใช้ไฟโซลาร์เซลล์คือเราใช้พลังงานศาสตร์ ที่จริงเกษตรกรเราต้องมุ่งมาทางด้านนี้โดยตรงเลยลูก
ครับ
ถ้าเราไปใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนสูงมากเลย ซื้อทีเดียวจบ
พลังงานไฟฟ้าคือเราก็ต้องจ่ายทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
จ่ายตลอดจ่ายตลอด แต่ก่อนค่าไฟเดือนละ17,000 18,000เดี๋ยวนี้ค่าไฟเดือนละ 2,000 กว่าบาท
ครับ โอ้ เห็นเมื่อกี้มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับพ่อที่เอามาจัดการเรื่องการผันน้ำอะไรต่างๆนะครับ
ครับใช่ ครับ
โอ้ อันนี้พันธุ์เดียวกันไหมครับพ่อ
ครับมีคนเดียวกัน
พันธุ์เดียวกันนะครับ
มีปลาดุกด้วย
เรื่อง โอ้
อันนี้ปลาใหญ่ก็เลยเขาขาย
โอ้ เหมือนปลานิลกับ
ปลานิล
ปลาทับทิมใช่ไหมครับ
ปลานิลปลาทับทิม
นิลกับทับทิม
จะมีปลาใหญ่เขาต้องการปลาใหญ่ปลาหมอปลาช่อนพวกนี้เวลาเลี้ยงโตแล้วไม่มีที่ขายเราก็รับซื้อคืนด้วยนะ
ครับ อืม อ๋อหมายถึงว่าพ่อก็ซื้อคืนเกษตรกรเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ถ้าซื้ออาหารจากที่นี่ซื้อปลาอย่างนี้เราก็ซื้อคืนให้รับรองว่าซื้อให้ราคาสูงกว่า
อืม
ราคาที่พ่อค้าคนกลางเขาซื้อ
อืม
เราจะดูแลทุกคนเหมือนคนในครอบครัวไง
ครับ
คือถ้าทำด้วยกันแล้วต้องมีความสุข เหลือลูกค้า พอถึงจะเอา
อืม
เหลือคนอื่นซะก่อนลูก ให้ทุกคนก็มีความสุข
ครับ นี่แหละครับ ปรัชญาของพี่พ่อกบนะครับ
เป็นนามสกุลของพ่อก็บอกอยู่แล้วว่าคุณความสุขไง
คุณความสุขใช่ไหมครับพ่อ
ครับ สมภพคุณความสุขต้องมีความสุข ตรงนี้เป็นปลา ภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาอะไรปลาเพี้ย
แต่เพี้ยออกดำๆใช่ไหมครับ
บ้านเราเรียกปลาอีกำ คนแม่น้ำชีเขาเรียกปลาอีกำ
นี่ครับปลาเพี้ย แต่ยังตัวเล็กอยู่นะครับ ขายในตัวกี่บาทครับพ่อ
ก็ไซส์ขนาดนี้ มันอยู่ชอบมันอยู่ในน้ำเฉยๆปกติมันก็ไม่เล็กนะเนี่ยความยาวประมาณ ไอ้3 2 3 นิ้วถึง4 นิ้วนะ
2 ถึง 3 นิ้ว 4 นิ้วประมาณนี้
2 ถึง 3 นิ้ว พวกนี้ราคาจะอยู่ประมาณนะ ตัวละบาท50
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับถ้าซื้อไปเลี้ยงนะครับ
ครับ เพราะว่าเป็นปลาที่เนื้อดีมาก เนื้อปลาพวกนี้จะเป็นเนื้อสีเหลือง อร่อยมากเลย เคยได้กินบ้างไหมครับ
ปลาเพี้ยใช่ไหมพ่อปลาเพี้ยนี่
ครับ ปลาเพี้ย
น่าจะยังไม่ได้กินครับ
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆมีโอกาสก็มาแวะกิน
<laughs> ไปแล้วตามพ่อกบไปอีกครับบ่อหนึ่ง บรรยากาศยามเย็นนะครับ
ตัวนี้ปลา จาระเม็ด
จาระเม็ด
ครับจาระเม็ด
จาระเม็ดนี่ก็ขายดีนะพ่อเห็นหลายๆบ่อเขาซื้อไปนะครับ
ขายดีครับ เพราะปลาจาระเม็ดต้องเลี้ยงให้เขาโตรสชาติเขาจะดีมากเลย ถ้าตัวเล็กเสี้ยน เขาจะมีเยอะ เสี้ยนหลาม
ต้องเลี้ยงตัวใหญ่ๆอย่างน้อยตัวสัก2 โลประมาณนี้นะครับ
ใช่
เห็นเขาเอาไปเผานะฮะปลาจาระเม็ด
หนึ่งปลาจาระเม็ดอร่อย
นึ่งจาระเม็ดนะฮะ นี่ครับ
เดี๋ยว ไม่รู้คนงานเขาให้อาหารหรือยัง
บ่อนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้เป็น กดเหลืองยังไม่ขึ้นมาเลย
มาเดี๋ยวตามมาข้างหลังครับ บ่อกว้างมากนะครับบ่อของพ่อกบ
ถ้าใครต้องการจะได้ความรู้ประเภทการสร้างบ่อ
ครับ
ว่าเราจะสร้างบ่อแบบไหนเวลาเก็บปลาแล้วปลาจะเก็บง่าย และวิธีขึ้นปลาแต่ก่อนนี่ก็ มีคนงานเยอะ
ครับ
ทำอยู่เกือบแต่ก่อนนี่ทำเกือบ60-70 ไร่ ใช้ต้นทุนเยอะเดี๋ยวนี้การขึ้นปลาเนี่ยแต่ก่อนใช้6 คน 7 คนเดี๋ยวนี้ขึ้นปลาแค่คนเดียว
หนึ่งคนเปลี่ยนจากแต่ก่อน6-7
ใช่เขาจะ
คนเนี่ยนะพ่อ
ใช่
มีวิธีการยังไงครับพ่อ
คือ เขาจะใช้อาหารล่ออย่างนั้นแล้วก็ดึงเชือกไง
อ๋อ
แล้วปลามันจะเข้าไปกินอาหารแล้วก็ดึงเชือกขึ้นมา
ให้มันเป็นจุดรวมพลกันก่อน
ใช่
หลากหลายเทคนิคครับประสบการณ์30 กว่าปี40 กว่าปีกับพ่อนะครับ รู้สึกมีความสุขนะครับ อยู่บริเวณขอบบ่อ ให้อาหารปลาแล้วนะครับ
ใครว่าอาชีพเกษตรกรจนถ้าทำให้ถูกวิธีไม่มีจนนะ ความจนไม่มีในคนขยัน คุณสร้างทุกตารางนิ้วให้เป็นเงิน
ครับ
อยู่ด้านอีกฝั่งโน้นจะเป็นหนูนะ หนูประมาณ400-500 ตัวแล้ว
โอ้พ่อเลี้ยงหนูอีกใช่ไหมครับเนี่ยโอ
ใช่ฝั่งโน้นจะ
้ หลากหลายอาชีพจริงๆครับ
หนูพ่อนี่จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะ ว่าพ่อให้กินพวกไอ้ เตยหอมอ่ะ
อืม
เปิดขึ้นนี่ในบ่อจะหอม
ครับ โอ้อันนี้เหมือนตัวใหญ่ครับ
ตัวนี้ผมหมอไว้ขาย
โอ้
ใครต้องการปลาใหญ่
อันนี้ซื้อไปกินได้เลย
ได้
โอ้ใครสนใจนะครับ เผื่ออยู่ใกล้ๆนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เลี้ยงตัวใหญ่แล้วเกษตรกรไม่มีที่ขายแล้วก็รับซื้อคืน
อืมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อที่พ่อรับซื้อมาจากเกษตรกร
ใช่ เราก็เป็นตลาดกลางให้ลูกค้า
อ๋อ
คุณไม่มีที่ไปไม่ต้องตกใจ
โอ้ดีครับดีดี ดีจริงๆครับ
เราดูแลให้ แล้วก็ขั้นตอนในการเลี้ยง เราให้รู้ส่วนมากเกษตรกรเวลาก่อนจะลงทุนเขาไม่รู้ไงว่าปลา100 ตัว จะกินอาหารเท่าไหร่
ครับ
และจะใช้อาหารเท่าไหร่ ค่าตาการแลกเนื้อค่า FCR เท่าไหร่
โอ
เขาไม่รู้ไงว่าแลกเงินเป็นเงินได้กี่บาท
้ ครับ
ถ้าเขารู้ดัชนีมวลกายพวกนี้เขาจะรู้ว่าโอ้เลี้ยงปลา1 ไร่ดีกว่านา10 ไร่เลย
อืม
ทำนาทำแล้วจนแต่ก็ทำ
แต่ก็ทำทุกปี
เพราะว่าเขาไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงไง พ่อต้องมีสโลแกนของพ่อบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นบนความคิด
<laughs> ครับ
การเปลี่ยนแปลงถูกธุรกิจอย่าไปสนการเปลี่ยนแปลงสร้างที่ในคนคิดเองจนคนรวยด้วยปัญญา
โอ
แต่ก่อนพ่อก็เคยมีเงินแต่ก็ลงมาจน
้ ครับ โอ
นอนข้างทาง จน้เกี่ยวหญ้ามูลคานอนเลย
ครับ
จนขนาดนั้นเลยพอเรามาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ซะหน่อย
ครับ
เราต้องเป็นนักลงทุนกล้าทำกล้าตัดสินใจ กล้าลงมือทำแล้วเราจะเปลี่ยนตัวเองทันทีเลย
อืม
แต่ก่อนเคยว่าเอ๊ยยังไงจะหาเงินวันละ100ได้ต่อมาก็เปลี่ยนมาหาเป็นเงินวันละพัน
นี่แหละครับ ครับ
ต่อมาก็หาเงินเป็นวันละหมื่นนะต่อมาได้เห็นเงินวันละหมื่นจัง วันละแสนจังก็เห็น
ได้เห็นได้เห็นจนได้ใช่ไหมครับ
เรื่อยๆครับใช่
อืมนี่คือความสำเร็จนะครับ
ต้องเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆให้เดินมาดู
สู้ชีวิตจริงๆนะครับ หลากหลายอาชีพดนตรีก็เล่นใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
ดนตรีก็เล่นนะครับโอ้โห
ดนตรี มีดนตรีด้วย
หลากหลายครับหลากหลาย
ตัวนี้เป็นการสร้างบ่อ
มาดูนี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ
ทำบ่อ การสร้างบ่อตัวนี้
อืม
การใช้ เข้าแบบเท ใครต้องการจะสร้างรูปแบบในการสร้างบ่อส่วนมากในการสร้างบ่อช่างเก่งขนาดไหนก็ไม่ค่อยอยู่นะ หนึ่ง
อืมครับ
มันเป็นประสบการณ์ไงพ่อเลยไม่จ้างช่างเลยทำเองเลย
ครับ
เพราะว่าปัญหาเรื่องการแตกร้าวมันมีเยอะ
อืม อันนี้ไม่ได้ก่ออิฐใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ครับเข้าแบบเท
เข้าแบบเทเลย
เดี๋ยวมาดูด้านหลัง
ดูนะครับ นี่ลักษณะบ่อนะครับ
นี่บ่อพลาสติก
นี่ครับพ่อเขาทำเองนะครับ เตรียมไปเลี้ยงพันธุ์ปลา ไปอีกครับเอาให้สุดเลยครับวันนี้
นี่เป็นเวทีลำวง
<laughs> ช่วงนี้โควิดนะครับ
ช่วงนี้ไม่โควิดไม่ได้ออกงาน จน เหล็กขึ้นสนิม
<laughs> นะครับพ่อรับงานดนตรีด้วยนะครับ วงดนตรีเลยนะครับพ่อที่พ่อ รับงานอยู่แต่ก่อน
วงดนตรีขว้างใหญ่คอมโบ
ว่าใหญ่
ขวางใหญ่คอมโบ
คอมโบ้ ฟังใหญ่คอมโบนะครับ
ใครต้องการมีการมีงานก็ติดต่อเข้ามา
อยู่ใน YouTube นะครับไปกด Subscribe ได้นะครับ
ครับ
มาดูฝั่งนี้ครับโอ้
ตัวนี้เป็นบ่อพลาสติก บ่อพลาสติกขนาดใหญ่
นี่ครับมาดูขอบบ่อ อ๋ออันนี้ก็เป็นรูปแบบอีกบ่อหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับที่ใช้พลาสติกเป็นยางผ้ายางนะครับ
ครับ ใช่เป็นรูปแบบเป็น เวอร์ชั่นใหม่ใครต้องการที่จะสร้างบ่อแบบบ่อพลาสติก
โอ้ ครับ
ตัวนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ให้เกษตรกรเพราะว่าพ่อมีทั้งบ่อกระชังบกกระชังน้ำขายด้วย
ครับ
มาที่นี่มาแต่ตัวกับหัวใจกับเงินใส่กระเป๋าก็พอ
<laughs>
<laughs> เรามีให้ครบทุกอย่าง
มีบ่อให้ ชุดหนึ่งชุดเล็กเนี่ยครับพ่อประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ครับ กระชังบกของพ่อเนี่ย มันเป็นผ้ารุ่นหนา ผ้าที่เขาปูทำเขื่อน
ครับ
ผ้าพวกนี้
อืม
มันความหนาอยู่ประมาณได้300ไมครอน
ครับ
พวกนี้มันจะหนา รับประกันเลย แต่ว่า ฉีกไม่ขาด
อืม
มีดแทงไม่เข้าแต่ต้องแทงลุยนะ
แทงลุย
<laughs> ห้ามแทงตรง
<laughs>
<laughs> ก็บ่อหนึ่งมันของพ่อมันจะมีส่วนพิเศษตรงนั้นมันมีวาล์วด้วย บ่อกระชังบกมันจะมีวาล์วด้วย
อ๋อ ครับ
แล้วมีโครงสร้างให้ด้วยมันจะอยู่บ่อละ800
เปิดปิดได้
บาท
800 บาทครับ
ครับ มีท่อ PVC รอบข้างมีวาล์วน้ำให้ด้วยมีสะดือน้ำด้วย
โอ้จัดการระบบน้ำในบ่อได้เลย
ครับ เวลาคุณเปลี่ยนน้ำคุณไม่ต้องลำบากเลยเปิดวาล์วเลย
อ๋อ
จะไม่ทำอะไรเหมือนคนอื่น
ครับ
ถ้าไม่คุณภาพคับแก้วจริงไม่ขาย
ครับ
ไม่ขายให้เกษตรกร คือไม่สร้างความลำบากให้นะ
นี่ครับมาดูฝั่งนี้
ตัวนี้คนงานให้อาหารเยอะไปเหลือ
โอ้ ถ้าเหลือนี่ลอยให้เห็นเลย <laughs> นี่ครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวมาดูกันครับ ฝั่งนี้โซลาร์เซลล์ ของพ่อเอามาจัดการเรื่องระบบน้ำ
อยู่
จัดการยังไงพ่อเรื่องของระบบน้ำเนี่ยครับ
ติดแม่น้ำชี ใช่ครับ คือเราสูบน้ำแม่น้ำจากแม่น้ำชีขึ้นมา เรา
อ๋อน้ำชีอยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นแม่น้ำชีอยู่ข้างหลัง
โอ้
เดินมาข้างหลังเป็นแม่น้ำชี
ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแม่น้ำชีกันครับฝั่งนี้ นะครับ เอาเดินให้มันสุดครับวันนี้
ตัวนี้เป็นแม่น้ำชี
<laughs> โอ้
ถ้าไปดูด้านนี้
อยู่ข้างหลังนะครับผมซูมให้ดู
ใช่ เนี่ย เห็นไหม
นี่ครับฝั่งนี้ นู่นครับมีแม่น้ำ
ก็จะมีโปรเจกต์ว่าจะทำล่องแพเนี่ยมาติดโควิดก่อนเลย
ที่นี่ใช่ไหมครับด้านหลัง
ใช่ จึงทำเป็นบันไดไฟ
<laughs> โอ
จึงมาทำเป็นบันไดให้เรียบร้อ้ย
อีกหนึ่งธุรกิจนะครับ
อนาคตคิดว่า
แต่ว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดเนาะ
อือฮึ ถ้าไม่ติดโควิด
โควิดมาเยอะครับ
ก็คงจะสร้าง ก็คิดว่าคงจะทำคิดว่าคงทำอะไร
<laughs>
จะทำเหมือนกับเขาทำล่องแพเมืองกาญอย่างเงี้ย
อ๋อที่นี่ก็ทำเหมือน
ใช่คิดว่าจะ
เป็นเชิงท่องเที่ยวไปอ๋อ
ก็ต้องใช้ทุกพื้นที่
ครับ
ถ้าเกษตรกรทุกคนรู้จักขุดคำว่าขุดหลุมเงินซะหน่อย คือให้คนเอาเงินมาหย่อนลงให้เรา
ครับ
ทำไงเราจะขุดหลุมเงินได้ นั่นคือ ปริศนาของเกษตรกรเขารู้จักคำว่าสร้าง
ครับ
ไปให้เป็นนักสร้าง ถ้าเราเป็นนักสร้างเมื่อไหร่คำว่าจนไม่มี
อืม
มาอยู่ด้วยกันความจนไม่มีความจนไม่มีในบุคคลขยันพอแต่คุณเป็นนักสร้าง ใช่ไหม อยากฝากจังเลยฝากให้เกษตรกรทุกคน ให้ มีความมั่นใจ
ครับ
สร้างพื้นที่ทุกตารางนิ้วให้มีคุณค่า
ให้มีประโยชน์ให้มีคุณค่าให้ได้นะครับ
ให้มีประโยชน์ ใช่ ส่วนมากชาวบ้านเรา สถานที่เยอะ
ครับ
แต่ไม่รู้จักใช้
ครับ
ส่วนมากจะเอาไปว่า ก็ผมจนเนี่ย ไม่ใช่ ความจนมันไม่ใช่พันธุกรรม ความจนมันอยู่กับการคิดสร้างสรรค์ ถ้าใจคุณสู้คุณเป็นนักสู้เป็นนักสร้าง
ครับ
คำว่าจนคุณตัดไปได้เลย
อืมนะครับ
เพราะว่าผมเคยจนมากเลยจนนอนข้างทางเกี่ยวย่าง เอามุงหลังคานอน
อืม
พอผมพลิกชีวิตขึ้นมาเป็นนักสู้หน่อย
ครับ
ก็ตัดไปเลยเรื่องความจน
อืม
ถึงอยากฝากให้คนใดที่จนไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองก็ลองเข้ามาบ้าง เข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกัน
เปลี่ยนวิถีกันบ้างนะครับ
นะ ใช่เป็นวิถีกันบ้าง
เพื่อจะได้เห็นในอนาคตต่อไปนะครับ
ใช่อนาคตเราไม่จนหรอก
ครับ
ตราบใดที่เรายังมี หนึ่งสมองสองแขนสองขาไม่มีความจน โอเคเนาะ
สู้ไปด้วยกันใช่ไหมครับสู้ไปด้วยกันนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับ
สู้ไปด้วยกันใช่ ครับ
ผมนะครับหนึ่งนำชัยนะครับจากช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับกับพ่อกบต้องลาไปก่อนนะครับถ้าคนไหนนะครับสนใจพันธุ์ปลานะครับลูกพันธุ์ปลาต่างๆนะครับติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ผมกับพ่อกบต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ